กรรมดีดีกว่าวัตถุมงคล ทำดีในตน ผู้คนไหนอยากจะยิง เป็นโจรไร้ธรรม ก่อกรรมจิตใจผีสิง ไม่โดนปืนยิง ก็ยิงเหมือนตายเกินตาย กรรมดีดีกว่านำพาเหนือกรรมหลุดพ้น มันดูแลตนให้ตนเกิดผลผ่องใส เมื่อบริสุทธิ์ ผ่องผุดทั้งกายและใจ จะจำเป็นไหม ต้องใช้วัตถุมงคล
เจริญสุขญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคน ก็มาพบมาปะกันอีกเช่นเคย ในรายการ ปกิณกะแห่งธรรมะ สัพเพเหระเนาะ ปะกันเป็นประจำทุกวัน ในเวลาเดียวกันนี้ และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ โดยอาตมาภาพพระครูอาทรวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองตองเชียงใหม่ ญาติโยมท่านผู้ฟังก่อนที่จะได้อู้ได้จาอย่างออกไปนั้น เอาปากันมาไหว้พระสวดมนต์ เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิต เพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ต่อ ไปไหว้พระพร้อมกันนะโยมนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ ยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจา โยจามะนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหโตสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตุสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิ ติ ยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจา โยจามะนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปักขะโหตุสุปินังอะกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ติ ยันตุนนิมิตตังอวะมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปักขะโหตุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะเวนาสเมน ตุ โพชฌังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถาปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมาทัคขาตา ภาเวตาภาหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมะเยนะโท โมคคัลลานันจะกัสสปัง กิลาเนทุกิเตติสวา โพชฌังเคสัตตะเทสญเย เตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิ เกลัญเยนะปิปิริโต จุนตเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทลัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาบุทธาสิธานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ปะหินาเตจะอาพาธา ตินันนัมปิมเหสินัง มัคคาหัตตกิเลสวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสทิภวันตุ เตด้วยเดชะคุณแห่งพระพุทธเจ้าด้วยเดชะคุณแห่งพระสัทธรรมเจ้า ด้วยเดชะคุณแห่งพระสังฆเจ้า บทสวดสาธยายมนต์โพชฌงคปริตร เป็นบทอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันตั้งมั่น อาตมภาพขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้พระองค์นั้นจงหายจากอาการพระประชวร มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้หนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุกรมอุตุได้ประกาศบอกเตือนสติ เรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องแผ่นดินไหวก็ผ่านมาสักกี่วัน วันนั้น ตะวาปบปะกับญาติกับโยม เอาตุลุงมันน่าจะตกเลยเนาะตกอยู่ได้ฝน <laughs> แต่วันนี้คงไม่ตกเนาะ วันนี้ก็หมายถึงวันที่ผ่านมา แถวบริเวณวัดหนองตองใกล้เคียงไม่มีฝนตกลมก็อยู่ตามปกติ นับตั้งแต่ตะวาตอนเช้า มาจนถึงเช้าปัจจุบันนี้ อุณหภูมินั้นตะวานี้สามสิบสาม ปัจจุบันนี้สิบเจ็ดองศา แต่ว่ากินข้าวง่ายยังมาตันกินเนาะ <laughs> ยังมาตันฉันเข้า ก็โยมเป็นอยู่กรุงเทพเป็นมาซื้อตี้ที่ตั้งเหนือวัด อยู่ที่กลางต้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน นิมนต์ไปปั่นปอน คุณโยมคนนี้ ก็เข้าออกเข้าออก เป็นศิษย์ของหลวงพ่อสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ญาติโยมทั้งหลาย เที่ยงกินบะเป้าเปิ้นต้นไม้เปิ้น เปิ้นจะฆ่า จะกำจัดก็กลัวเป็นบาปเป็นกรรม ใจคนส่วนธรรมก็กลัวบาปกลัวกรรม เพราะบาปมีที่คนจำกรรมมีที่คนกระทำเปิ้นว่าจะนั้น เหมือนตุลุงว่า ก็เลยไปจ้างเนี้ยจะได้ คนใจ ก็หันว่ามันเพียงกินก็เลยจัดการ เปิ้นก็บ่สบายใจเนาะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำ ก็ขอทานขันเข้าถวายพระไตรถวายผลหมากรากไม้ เพื่อแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เปิ้นว่า สัตว์ในน้ำสัตว์บนบกสัตว์บินบนหนอากาศได้ ตานเบียเพียงวะหรอ อาตมาเองก็ปั่นปอนนะเนาะตามพื้นตานะแบบพื้นบ้านพื้นเมืองใจโวหารตัว ก็เป็นที่ม่วนอกม่วนใจสุขอกสุขใจตึงผัวตึงเมีย จะมาก็รีบกลับมาวัด ก็นัดกับตุเจ้าสี่สาหตนไปเจริญพุทธมนต์ ที่โรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์ เอ่อโรงเรียนเนี่ยญาติโยม ก็มีการพัฒนาขึ้นไปเยอะ มีเด็กนักเรียนอยู่พันสี่ร้อยกว่าคนจึงไม่ยิงพ่อจ่ายผอ.และคณะครูก็พัฒนาสร้าง ต่อเติมอาคาร แล้วก็จัดให้มีการกระทำบุญ ส่วนหนึ่งนั้นก็เพื่อจะทานไปหาดวงวิญญาณของเด็กนักเรียน ที่ได้ ตายไปโดยการประสบอุบัติเหตุ อยู่ม.สาม ญาติโยมตั้งคณะครูอาจารย์เพื่อนพ้องชั้นเดียวกันและศรัทธาทุกชั้น ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่เพื่อนนักเรียนเดียวกันที่จากไป เราจะสังเกตได้ว่า เพื่อนฝูงนี้จึงเงียบกัน ตั้งอกตั้งใจไหว้พระฟังสวด ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำไม้ตาล เออไปหันแล้วก็จื่นมื่นดีอกดีใจ คนเรามีความผูกพันกันมีความฮักกัน ในสถานะเคยอยู่เคยกิน เคยนั่งเรียนห้องเรียนเดียวกัน จากกันไปเนี่ยทั้งครูบาอาจารย์ทั้งผอ.นักเรียนก็มีความ เสียดาย ฉะนั้นญาติโยมตะวานี้กินของง่ายไปที่หัน กลับมาฉันเพลที่บ้านที่วัด เดี๋ยวก็ออกไป ที่วัดพฤกษารามป่าเป้า เพื่อนำเอาสรีระ ร่างของครูบาบุญปั่นเนี่ยลงจากวิหาร มาไว้ ที่ ปรำพิธี แต่ว่านี้ญาติโยมท่านผู้ฟัง ครูบาปั่นนี้เพิ่นเกิดปีมะเสงงูน้อย เปิ้นตายก็ได้ปีปลายน้อย มาถึงปี หน้านี้ก็ครบรอบปีเกิดเปิ้นพอดี สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ เปิ้นเกิดปีมะเสง ท่านทั้งหลายวันนี้จะเริ่มงาน ฟังเทศน์ฟังสวดวันนี้ หลวงพ่อรองภาควัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นมาตรวจข้อสอบธรรมศึกษาที่ มหาลัยจังหวัดลำพูนและกลางคืนจะมาเทศน์ พร้อมคณะสวด ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่หั่นนับตั้งแต่คืนนี้จนถึงคืนวันที่ยี่สิบเอ็ด มีฟังเทศน์ฟังสวดจุคืนจุวัน กลางวันก็นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า มาสวดพุทธมนต์ ถวายปัจจัยไตยธรรม ราชทานเพลิงศพก็วันที่ยี่สิบสอง ที่ยี่สิบสอง จะมีงานพระราชทานเพลิงศพ ฉะนั้นจึงแจ้งกับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของครูบาบุญปั่นได้รับรู้เพื่อได้ร่วมกัน บำเพ็ญบุญในครั้งนี้ พี่น้องญาติโยมบ้านดง สันปะตองเนาะเป็นเข้ากรรมนะคืนนี้ปะตุลุงเนาะ วัดบ้านดงวัดบ้านดงสันปะตองปะตุลุงคืนนี้ วันนั้นก็แมะแมะกันนะนะ <laughs> ที่วัดอุเมงนะแมะกัน คืนนี้ปะกันที่วัดบ้านดงเด้อเป็นเข้ากรรม สาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟัง ทุกท่านทุกคน เรามีการมีงานอย่างเวลาเปิ้น สืบโอลาจตาทำบุญอายุของทุกเจ้า ครูบาอาจารย์ตัวนั้นถ้ามีอายุได้สักหกสิบปีขึ้นไป ใบนิมนต์ก็จะบอกว่า นิมนต์สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แต่จริงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยญาติโยม เป็นธรรมเทศนากัณฑ์แรก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เทศเทศนา ให้แก่ ฤาษีทั้งห้าได้ฟังกัน มีกณยะวัปปะปฏิยะมานามะอัสสชิ แต่เราเอามาสวดก็เป็นมงคล ถ้าหู ว่าธรรมนี่เกิดขึ้นที่ไหน ใครเป็นคนแสดง ก็ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ พระอานนท์มหาเถระเนี่ยได้ฟังมาแล้ว ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมคทายวัน ป่านี้ใกล้กับเมืองสาเมืองพาราณสี ญาติโยม ในเวลานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนพระปัญจวัคคีย์ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดแห่งที่สุด สองอย่างสองประการนั้น เธอจงฟังอย่างนี้ เพราะว่า ในเนื้อหาสาระของธรรมจักรนั้นญาติโยม เพิ่นได้สอนไว้ บรรพชิตนั้นบ่ควรเสพ คือบ่ควรประกอบตนเองหรือไปผัวพันเรื่องกับกาม ในกามทั้งหลาย และในสิ่งอันเป็นของเลวร้าย เป็นเหตุ ก็ได้ตั้งบ้านตั้งเรือนเพราะการสมสู่ด้วยกาม เป็นของคนที่มีกิเลสหนาเรื่องของกามนี้ เมื่อเราเข้าไปถลำไปเสพไปยัง มันจะบ่เกิดประโยชน์ แล้วก็ปัจจัยของคน ฉะนั้นอาจจำเป็นต้องกำจัดตัวกิเลสคือกามเหล่านี้ได้ มีหนึ่ง การประกอบความเหน็ดเหนื่อย โดยตนใด คือเกิดทุกข์ แก่บุคคลนั้น ถ้าหลงมันก็เป็นทุกข์ และเอประการหนึ่ง พยายามเอื้อไปจากตัวกิเลสตัวนี้ บ่ควรไปประกอบ ประการสำคัญ พุทธเจ้าได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง บอกเข้าไปใกล้ที่สุด สองอย่าง พระพุทธองค์ได้ตรัสแล้วด้วยปัญญา ด้วยดวงตา ด้วยญาณ คือเครื่องรู้ แล้วก็ ย่อมเป็นไปเพื่อเข้าไปสงบระงับ จากกิเลส ตัวกามคุณนี้เป็นกิเลส อันนี้ก็โดยย่อในเบื้องต้นเล่าสู่ญาติโยมฟัง ในเรื่องของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังธรรมเนี่ยเนาะ โกณยะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมดังที่กล่าว พรุ่งนี้จะเล่า โดยย่อโดยสังเกตต่อจากวันนี้ในเรื่องธรรมจักร เพื่อแก่ญาติแก่โยมได้ฟังกันเพื่อความเข้าใจง่ายๆเอาละวันนี้ดูไปดูมาเวลาพอสมควร อายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่ โอกาสหน้าเจริญพร
สวัสดีครับ